3chifamily ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Caddict Space ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนคาเฟ่ and restaurant นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะ นี่ คือที่จอดรถนะคะ มีอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จอดได้หลายคันเลยค่ะ ใครมาที่จอดรถมีสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตลอดทางที่เดินเข้ามานะคะ ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะ ก็ออกจะแบบออกตกแต่งแบบเขียวๆ แล้วข้างนี้ก็จะเป็นแบบร้านแบบโทนดำๆนะคะ ใครใส่ชุดสีขาวสีอะไรมาก็จะตัดสวยมาก ปะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเปิ้ลนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Caddict Space ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
คืออยากให้คุณเปิ้ล ลองบอกคอนเซปต์ร้านแล้วที่มาของร้านเป็นยังไงคะ
คือ เอาที่มาก่อน
อ่ะค่ะ
ที่มาคือแบบเกิดจากตัวเองเนี่ยชอบดื่มทั้งกาแฟดื่มทั้งแอลกอฮอล์
อืม อืม
มันก็เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ของร้าน ก็คือว่าแบบด้วยความที่เราแบบชอบไปวิ่งไปหาร้านกาแฟอื่นๆไปชิมกาแฟจิบกาแฟไปเรื่อยๆช่วงเช้าใช่ไหมคะพอช่วงเย็นปุ๊บเพื่อนก็เรียกไปสังสรรค์ก็มีดื่มบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เลยเกิดเป็นคอนเซ็ปต์ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำร้านกาแฟที่มันมีคาเฟอีนเพราะตอนแรกจะทำร้านกาแฟเล็กๆเสร็จแล้วมันก็กลายเป็น
อื ม ค่ะ <chuckles> อืม อืม
ร้านกาแฟรวมกับมีอาหารแล้วก็
อืม
มีแอลกอฮอล์ด้วย
อ๋อเพื่อให้เพื่อนแบบมา hang out กันได้ตอนเย็นเนาะ <chuckles>
ใช่ ใช่แต่คอนเซปต์ตอนเย็นเราก็ไม่ใช่ว่าแบบเมาไม้ขนาดนั้นคือเราต้องการให้เพื่อนมานั่งคุยกันจิบกันคนละหนึ่งแก้วแล้วกลับบ้าน
อืม อืม
จะได้ ไม่มีปัญหาตอนกลางคืนค่ะเพราะฉะนั้นร้านเราก็เลยเปิด
<chuckles> ค่ะ
10 โมงถึง 4 ทุ่ม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ร้านทำไมถึงเป็น Caddict Space
อืมอืมค่ะ
เพราะว่าตัวC ก็คือคาเฟอีน A ก็คือแอลกอฮอล์แล้วก็ addict ค่ะ
อืม
ก็คือเสพติด
อืม
คาเฟอีนแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ
โอ้มัน
มันก็เลย
มีที่มาเออ
มันมีที่มามันไม่ใช่ cat ที่แปลว่าแมวอ่ะมัน
อ๋อ อ่าค่ะค่ะ
Caddict Space ก็คือเนี่ยแหละค่ะคาเฟอีนแอลกอฮอล์ addict
อื
ค่ะ
ม
นะนี่คือชื่อร้านของเรา
สุดยอด <chuckles>
นะคะส่วนอาหารแนะนำก็
ค่ะ
จริงๆแล้วเมนูทุกเมนูเนี่ยเราตั้งใจทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นอร่อยทุกเมนูค่ะแต่ว่าที่
อืม
popular แล้วก็ขายดีก็จะเป็นพวกตอร์ติญา
ใคร อ๋อใครมาต้องสั่งใช่ไหมคะ
ทุกคนมาต้องสั่งค่ะแล้วก็ข้าวไข่นุ่มกุ้งกระเทียมมา
อืม เฮ้ย
แล้วก็ถ้าเป็นพวกสายเส้นสปาเกตตี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้
ไข่นุ่มกุ้งกระเทียม ค่ะ
เบคอนผัดพริกแห้ง
อ้าวเราพลาดแล้ว
<laughs> แต่จริงๆแล้วทุกๆเมนูในเมนูเราทั้งเล่มเนี่ยค่ะขายดีทุกเมนูเลย
<laughs> อืม
บอกได้เลยว่าขายดีทุกเมนูไม่มีใครแบบเอ้ยไม่เอาอันนี้เอาอันนี้ไม่มีสั่งหมดค่ะ
ค่ะ อืมสั่งหมดเพราะมันแบบหลากหลายเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเราตอนแรกเราจะมีเมนูน้อยๆแต่พอลูกค้ามาบ่อยๆลูกค้าเขาก็แบบทำไมไม่มีเมนูเพิ่มเหรออะไรเงี้ยเราก็เพิ่มพอเพิ่มเข้าไป
ค่ะ อืม
หนึ่งเมนูที่ออกมาคือเราคิดมาแล้วแล้วทุกเมนูต้องอร่อยลูกค้าทานแล้วต้องประทับใจค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแล้วเมนูน้ำทำเองด้วยใช่ไหมคะ
เครื่องดื่มทั้งหมดทำเองค่ะ เพราะว่าเราชื่นชอบการทำเราก็สนุกกับการทำเครื่องดื่มก็เลยมาลองมาพอกลับมาอยู่กรุงเทพเรารู้สึกว่าเอ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
กาแฟมันมีอะไรมากมายมันมีหลายๆอย่างที่แบบน่าสนใจไม่แตกต่างไปจากแอลกอฮอล์เลย
อืม ค่ะ
เราก็เลยลองเรียนรู้แล้วก็ทำ
แล้วก็โปรโมชั่น
โปรโมชั่นถ้าเอาตอนนี้เลยก็เป็นโปรโมชั่นไวน์ค่ะไวน์แดง2แถม1กับ
ค่ะตอนนี้ อืม
สเต็กเนื้อทานคู่กับไวน์1แก้วจากราคา830 บาทเหลือ 650 บาทค่ะ
ค่ะ เอาไหมคะ ร้านนี่ตั้งอยู่ตรงไหนคะแล้วก็เดินทางมายังไง
คือร้านอยู่ตรงซอยเขาเรียกว่าถนนอินทาวาส
ค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่าวัดประดู่ ถ้ามาจากทางราชพฤกษ์ก็เข้าซอย
อืม
อินทาวาสเนี่ยมาประมาณ100 เมตรร้านจะอยู่ทางขวามือ
ค่ะ
ชื่อร้าน Caddict Space นะคะ
อืม ค่ะ จริงๆเมื่อกี้มาก็เห็นชัด
แต่ถ้ามาจากทางพุทธมณฑลสายหนึ่ง
อืม
พุทธมณฑลสายหนึ่งเลี้ยวเข้ามาทางซอยวัดประดู่เหมือนกันร้านจะอยู่ซ้ายมือแต่จากทางพุทธมณฑลสายหนึ่งเข้ามาเนี่ยน่าจะประมาณสักกิโลถึง2กิโล
ค่ะ
นะคะ
อืม
ร้านเราเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็วันหยุดก็คือจะหยุดทุกวันจันทร์
อ่า
นะคะ
แล้วแบบ มีแบบเหมือนมีดนตรีตอนเย็นด้วยไหมคะ
เราจะมีดนตรีสดทุกวันศุกร์ค่ะ
อ๋อถูกเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มี
เฉพาะวันศุกร์เท่านั้นเสาร์อาทิตย์ไม่มีค่ะ
ใครอยากฟังต้องมาวันศุกร์นะ
<laughs> ต้องมาวันศุกร์เท่านั้นค่ะฮะ
<laughs> โอเค
ดนตรีจะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม45ค่ะ
อืม อืม
ส่วนเมนู signature ของเครื่องดื่มเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะมี 5 ตัวที่เป็น signature ก็คือเรามีชื่อพิเศษของเราเองซึ่งเราคิดค้นกันขึ้นมาเอง
อื ม ค่ะ <laughs>
เมนู 5 ตัวนี้เราจะมีสูตรเฉพาะของเราไม่มีที่อื่นแน่นอนก็คือ
ค่ะ
Burn It Out Burn It Out มันก็จะเป็นสไตล์อเมริกาโน่ นะคะแต่ว่าไซรัปที่เราใช้เนี่ยไซรัปเราทำเอง
อืม อืม
ก็คือเอาไวน์มาเคี่ยวจนเป็นไซรัป
อืม
แล้วเราก็ใส่พวก spice พวกความเครื่องเทศต่างๆใส่ลงไป
ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวออกมาจะเป็นไซรัปมันอาจจะแบบบางท่านบอกมันก็แปลกๆเนอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมี
อืม อืม <chuckles>
cinnamon มีกลิ่นของ cinnamon ด้วยก็คืออบเชย
อื ม ค่ะ
นะคะ อันนี้คือ Burn It Out
ค่ะ
ตัวที่ 2 ก็คือ Earth Emotion Earth Emotion เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบลาเต้แต่ด้วยนมเนี่ยเราจะผสมด้วยสูตรของเราเองเหมือนกันไซรัปก็จะเป็นไซรัปกลิ่น
อืม
floral นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะ popular มากก็คือ Earth Emotion นะคะกาแฟของเราเราจะใช้เป็นแบบ
อืม ค่ะ
House Blend ก็คือไทยลาวเอธิโอเปียคั่วกลาง
อืม
เพราะฉะนั้นกาแฟเราจะไม่ได้เข้มมากนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวที่ 3 ก็คือตัวนี้จะไม่มีกาแฟเขาจะเรียกว่าม็อกเทลนะคะก็คือจะเป็นWave of Passion ตัวนี้จะเป็นน้ำแอปเปิลผสมกับ เลมอนนะคะแล้วก็peach
อืม
syrup อันนี้เราจะ shake รวมกัน แล้วก็จะมีโหระพาด้วยกลิ่นมันก็จะหอมๆนะคะ
โอ้ อืม
ตัวที่ 4 ก็คือ Under the Ground ตัวนี้จะแปลก
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเรียกว่า Coffee Mocktail
อืม
มันจะเป็นกะทิ นะคะ กาแฟ1ช็อต
อืม
น้ำเสาวรส แล้วก็ ไซรัป French vanilla
อืม
นะคะ แล้วก็น้ำสับปะรด ตัวนี้เอามา shake รวมกัน บางท่านชอบบางท่านไม่ชอบ เราต้องบอกตัวนี้มันจะแปลกเพราะมันไม่ใช่นมมันเป็นกะทิ
อืม อ
แต่มันืจะเหมาะกับคนที่ทานนมไม่ได้
ม อ๋อค่ะ
นะคะเขาจะเรียกว่า coffee mocktail คือ มันจะไม่เป็นกาแฟสักเท่าไหร่ แต่ทานออกมาแล้วมันก็อร่อยดี
อืม <chuckles>
จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ Scent of Spring ตัวนี้ popular เป็นอันดับ 2 นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำผลไม้ตั้งแต่น้ำทับทิมน้ำลิ้นจี่น้ำว่านหางจระเข้ไซรัปพีช
อืม
แล้วก็จะตบด้วย
อ๋อ
cold brew ซึ่งเราทำเองนะคะ ก็ cold brew คือกาแฟสกัดเย็น
ค่ะ อืม
ค่ะ ตัวนี้จะผสมรวมกันแล้วก็ top ด้วยโซดา รสชาติจะหวานหวานเปรี้ยวๆสดชื่น
ซ อืมซ่าๆเออ
ทานแล้วสดชื่นใช่ ค่ะ ทั้ง5ตัวนี้ก็คือมีสูตรเฉพาะ
signature หมดเลย
signature แน่นอนขายดีค่ะ
อืมยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆเลยค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นตอร์ติญ่าไก่ทอดนะคะแล้วก็ truffle mayo นะชิมก่อนนะคะ โอ้ข้างในคือมี ผักดองด้วยอ่ะ อืม อืม ปกตินะคะไม่เคยกินอะไรที่แบบที่เป็นแบบ truffle mayo อ่ะปกติจะกินแบบที่เป็นอะไรเป็นน้ำมันใช่ไหมราดๆเอา อันนี้โอเคเลยค่ะแปลกดีแล้วก็ ไข่ข้างในอ่ะ คือ มันนุ่ม คือมันมีความกรอบแล้วมันก็นุ่มด้วยอ่ะ แล้วก็มีอะไรนะ ผักดองข้างในอ่ะ เอาไว้ตัดเลี่ยนได้ดีเลย มันเป็นผัก มีทั้งพริก มีทั้งแตงกวาดองเลย ดีค่ะ แปลกดีแนะนำเลยค่ะเนี่ย อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ด้วย curly fries เนี่ย ทอดได้กรอบมาก ต่อไปนะคะ เป็นสเต็กเนื้อ แล้วก็ข้าวโพดย่างจิ้มแจ่ว คืออันเนี้ย ถ้าสเต็กเนื้ออย่างเดียวมัน590แล้วก็ไวน์ถ้ารวมกันนะมัน800กว่าบาท แต่ตอนนี้มีโปรค่ะ ก็คือเหลือ650บาท มาลองสเต็กเนื้อกันก่อน โอ้ เดี๋ยวมันติด ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วเลยนะ
อุ้ยเหยียบเลยเหรอเหยียบเลยเหรอ
เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มแบบโอเค แซ่บแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ไวน์นะคะ อันเนี้ยรส คืออันนี้หมอไม่ได้กินนะ บอกก่อน อันนี้ให้อากงชิมให้นะคะ เผื่อบอกว่าไม่เปรี้ยวไม่ฝาดเลย ใครแบบชอบอย่างเงี้ย แนะนำเลยค่ะ มันเข้ากันมาก มันกินแล้วมันเข้ากันมาก อากงบอกนะ <laughs> นะคะ ต้มยำทะเล นี่มีพริกด้วยอ่ะ มาม่าขอเอาพริกออก มาม่าไม่กินพริก ปลาหมึกนี่แบบเด้งอ่ะ เอ้ยดีอยู่นะ อร่อย ปกติถ้ากินแบบพิซซ่าต้มยำร้านอื่นนะ คือมันจะรู้สึกได้ถึงเครื่องอะไรนะ ต้มยำ ผงต้มยำของมาม่า แต่เนี่ยไม่เหมือนนี่คือเหมือนแบบต้มยำจริงๆอ่ะ แล้วก็รู้สึกถึงแบบ ว่ามันมีเครื่องเยอะๆ เครื่องแน่นๆนะ หอมกลิ่นอะไรนะ นี่อะไร มะกรูด หอมกลิ่นมะกรูดมากๆเลย ใช้ได้เลย คือรสจัดอร่อย แต่ไม่เผ็ด ใช้ได้ค่ะ อันนี้สปาเกตตี้ครีมไข่กุ้งนะคะ พริกไทยดำ หอมพริกไทยดำ กำลังจะกินกุ้งนะคะ กุ้งน่ากิน กุ้งน่ากินมากเลยค่ะ คือกุ้งแบบ กุ้งสดอ่ะ กรอบ กุ้งดี ไปละ ถือว่าสุดยอด อันนี้เป็นข้าวเนื้อวากิวสับผัดกะเพราไข่นุ่มนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ อร่อยนะ
บอกแล้ว
<laughs> โอ้แต่เผ็ดนะ โอ้แต่เผ็ดอะ แต่อร่อย คือแบบ
แต่สำหรับนาง เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเผ็ดไปหมด
โอ้ยแต่เผ็ดเผ็ดจริง
แล้วคนกินเผ็ดแล้วมันจะเฉยๆอะ เผ็ดเผ็ด
อร่อยเนื้อแบบ มันมีรสชาติอ่ะ เอออันนี้นะคะมันเป็นกะเพราแบบเนื้อที่แบบ คือเหมือนเขาเอาไปแบบให้มันไปคั่วแห้งๆอะค่ะ มันก็เลยแบบ ตอน เหมือนเคี้ยวเข้าไปอะมันจะแบบสัมผัสถึงว่ากรึบๆอะ อร่อยดี คือ แล้วก็แบบอันเนี้ยคือมันจะเป็นรสหวานนำแล้วก็มีเผ็ดพอกินเข้าไปปุ๊บรู้สึกถึงความหวานใช่ไหมแล้วมันจะมีเผ็ดตามโอ้ เผ็ดแต่อร่อย เนี่ยหมอม้าเป็นคนไม่กินเผ็ดนะแต่แบบอร่อยมากอะ เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ แต่เผ็ด <laughs> อันนี้นะคะเป็นข้าวกุ้งทอดกระเทียมไข่นุ่มนะคะ กินไข่ก่อน ไข่นุ่มมาก <laughs> นุ่มจริงๆหอมกลิ่นแบบกระเทียมพริกไทยมากๆคือแบบเอาจานมาวางปุ๊บได้กินเลยอ่ะ เยี่ยมมาก กินกุ้งก็ดี กุ้งนี่เด้งมากเลยกุ้งสดมาก อร่อย กุ้งดี คืออร่อยจริงๆ พูดไม่ถูกเยี่ยม มาต่อกันที่เมนูน้ำนะคะอันนี้นะคะเป็นเมนูชื่อว่า Zen of Spring นะคะเป็นเหมือนเป็นกาแฟที่แบบมีผสมน้ำผลไม้ลงไปด้วยแล้วก็ใส่โซดาลงไปนะคะ
ร่วงมาหมดเลยร่วงมาจากไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
นี่สงสัยอยู่ในแว่นตามากใช่ป่ะ
คือมันแบบ มันมีกลิ่นรสขมๆของกาแฟแล้วมันก็แบบ
เรื่องอะไรไปเช็ดมือ
มีความแบบเปรี้ยวอมหวานๆของน้ำผลไม้อ่ะ
เรื่องอะไรของมาไปเช็ดมือ
กินแล้วแบบสดชื่นมาก
เช็ดมือต้องเอาอันนี้
เพราะมันมีส่วนผสมของโซดาด้วย
มาเอาผ้าเช็ดมือ
สดชื่นดีผ่านเลยค่ะเนี่ยอร่อย
มากเลย
อันนี้นะคะเป็น Earth Emotion นะคะ
ข้าวต่อนะ
ก็คือเป็นช็อตเอสเปรสโซ่
กินข้าวต่อนะ
ผสมกับนมแล้วก็ผสมกับไซรัปที่เป็นดอกไม้นะคะที่ทางร้านเขาทำเองเลยเป็นสูตรของทางร้านเลยนะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
เช็ดโต๊ะเช็ดโต๊ะ
อันเนี้ย มัน กินเข้าไปมันได้ความหวานอะไม่ใช่ความหวานได้กลิ่นของแบบกลิ่นหอมๆอะเหมือนมีน้ำหอมอยู่ข้างในเลยวันเนี้ยอร่อยค่ะ
ดอกกุหลาบในนั้นด้วยไหม
ในนี้มี แต่งด้วยดอกกุหลาบด้วยนะ น่ารักมาก นี่นะคะเป็น refreshing Caddict นะคะเป็นม็อกเทลแบบสำหรับคนที่ไม่ทานแบบแอลกอฮอล์ไม่ทานกาแฟนี่ต้องเมนูนี้เลยค่ะคือมีส้มยูสุแล้วก็มีน้ำ สับปะรดนะคะ
มันมัมก่อนมัมก่อนมัมก่อน เดี๋ยวหัวมองหัวมอง
หอมอะ หอมแบบ สับปะรดกับส้มยูสุอะอร่อยมันแบบมันเข้ากันอะ กินแล้วสดชื่นค่ะอันนี้ก็สดชื่นนะ
พี่ทำอะไรอยู่ดูพี่ พี่ทำอะไรอยู่
อ่ะ
ถึงที่ไหมถึงที่
เยี่ยมค่ะ
อร่อยอะอร่อย โอ้แก้วเท่าหัวเลยดู
มองกล้องมองกล้อง
อร่อยไหมคะ
อร่อยทำมือดิอร่อย
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย
อ่ะแก้วนี้นะคะเป็นชื่อว่า Burn It Out นะคะเป็นแบบสไตล์อเมริกาโน่นะก็คือเป็นแบบช็อตเอสเปรสโซ่ผสมด้วยแบบไซรัปที่เป็นเครื่องเทศแล้วก็มีอบเชยนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ คืออันเนี้ย กินเข้าไปมันจะมี กลิ่นมันจะหอมอบเชยอะแล้วมี ความขมขมของกาแฟเลยนะ แล้วก็แบบไม่ค่อยหวานอะมันแบบนิดๆมันจะแปลกดีอะ มันต้องแบบคนที่แบบคอกาแฟจริงๆเลยนะอันเนี้ยค่ะ แปลกดี ใครที่เป็นแบบคออเมริกาโน่นะคะแล้วแบบอยากเปลี่ยนรสชาติอยากลิ้มลองรสชาติที่แบบใหม่ๆนะ ต้องมาลองที่นี่เลยค่ะเป็นแบบ อเมริกาโน่อบเชยเนาะ มาเลยค่ะ ชิมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าเมนูอาหารอร่อยทุกอย่างเลยอะ อร่อยที่แบบที่หม่าม้าชอบเป็นพิเศษเลยนะคะก็จะเป็นแบบ พิซซ่าต้มยำทะเลนะคะคือแบบของเขาอะสดจริงๆเหมือนแบบเขาแบบเอาของแบบสรรหาของคุณภาพมา แล้วก็อะไรอีกนะ กุ้งทอดกระเทียมไข่นุ่มอะอร่อยคือไข่เขานุ่มจริงๆแล้วก็เมนูน้ำนะคะที่แบบว่า ที่ชอบแบบแนะนำเลยนะก็คือจะเป็นแบบ Earth Emotion แล้วก็กาแฟอีกอย่างนะคะก็จะเป็นแบบ Sense of Spring นะคืออันเนี้ยมันจะแบบได้รสของกาแฟแล้วก็แบบได้รสความแบบเปรี้ยวอมหวานของผลไม้อร่อยมากๆกินแล้วสดชื่นมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แบบเป็นเมนูม็อกเทลของเขานะคะก็เป็น Refreshing Caddict อันเนี้ยก็สดชื่นเหมือนกันคือใครแบบไม่ทานแอลกอฮอล์ไม่ทานกาแฟก็ทานอันนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะคือร้านนี้หม่าม้าแนะนำมากเลยนะคะเพราะว่า อาหารอร่อยทุกอย่างน้ำก็อร่อย แล้วก็แบบนั่งแล้วแบบสบายๆอ่ะ นะคะ การตกแต่งร้านนะคะ คือแบบ เป็นแบบออกแนวแบบโปร่งๆโล่งๆนั่งแล้วแบบให้แบบความรู้สึกแบบสบายๆอ่ะค่ะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนส่วนเป็นชั้นลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ แบบว่าออกแนว private private หน่อยเนาะ ก็ตรงเนี้ยคือแบบสมมติถ้าใครอยากมาอยากนั่งตรงนี้คืออาจจะต้องแบบ รีบมานิดนึง สมมติถ้าเป็นแบบเวลาอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นนะคะ ก็คือต้องรอนิดนึง เอ้ย ต้องมาเร็วนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยมีโต๊ะเดียวนะคะ อ่ะ มาถึง ร้านนะคะ เขาจะเปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ หยุดเฉพาะวันจันทร์ค่ะ ใครอยากมานะคะ ร้านก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ตรงถนนแบบราชพฤกษ์นะคะ เข้ามาตรงซอยอินทาวาสนะคะ นิดเดียวอยู่ซ้าย เอ้ย อยู่ขวามือถึงเลย นะคะ ร้าน Caddict Space นะคะหมอม้าแนะนำเลยค่ะ ว่าต้องมานะคะ ใครเป็นสายแบบ กาแฟ สายแบบปาร์ตี้นะ ก็มาได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะหมอม้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หมอม้าด้วยนะคะ 3 Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อันนี้นะคะเป็นแบบกลับบ้านนะ น่ารักไหม เป็นถุงซิปล็อกนะ น่ารัก